แจ้งข่าวด่วน อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจากกรมบัญชีกลาง และเป็นกลุ่มตกหล่นฟังให้ดีค่ะ ล่าสุดกรมบัญชีกลางมีการแจ้งการจ่ายเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้ที่สูงอายุ และก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่ายังคงได้รับวงเงินไม่ครบถ้วนฟังด่วนเลยค่ะ เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียว ท่านสามารถดำเนินการแบบนี้ ทำแบบนี้ เงื่อนไขแบบนี้ ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังจากกรมบัญชีกลางให้เลยนะคะ เป็นคุณผู้ชมที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มไหน ทั่วประเทศเลย ใครได้เงินไม่ครบ ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในปีงบประมาณที่ผ่านมา คุณผู้ชมในกลุ่มนี้ฟังด่วนเลยค่ะ สำคัญมากๆ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ล่าสุดกรมบัญชีกลางออกมาแจ้งการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าได้รับเงินไม่ครบถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในส่วนของกรมบัญชีกลางนะคะ ได้มีการแจ้งนะคะ ข้อมูลข่าวสารนะคะ ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ในการเพิ่มช่องทางสำหรับใครได้รับการจ่ายเงินไม่ครบเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านดำเนินการตามนี้นะคะ ซึ่งวันโอนเงินจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ครั้งสุดท้ายในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก ค่ะ แล้วก็วันที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหนังสือตรงนี้กรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินผ่าน สาม ช่องทางด้วยกัน หนึ่ง ก็คือบัญชีบุคคลอื่นหรือว่าบัญชีร่วม ในกรณีที่ผู้สูงอายุนะคะ ให้ความยินยอมในการโอนเงินให้กับบุคคลอื่นผ่านช่องทางต่างๆ หรือว่าผู้สูงอายุได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วค่ะ สอง ก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารที่รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นช่องทางเพิ่มเติมเฉพาะกรณีเท่านั้นนะคะ สาม ก็คือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ยังไม่ยืนยันตัวตนผ่านระบบ เค วาย ซี ให้ดำเนินการได้ที่ทางธนาคารกรุงไทย ส่วนใครที่ไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถแจ้งความประสงค์ในการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่น หรือว่าบัญชีร่วมได้ แต่ว่าท่านต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมนะคะ โดยนำหนังสือนี้ไปที่อบต.เทศบาลใกล้บ้านท่านได้ หรือว่าไปที่ทางสำนักงานคลังจังหวัด แล้วก็ขอรับการยื่นเอกสารได้ที่กรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานคลังจังหวัด ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากมีข้อสงสัยติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ส อง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปเลยแล้วกันนะคะ เดือนละ หนึ่งร้อย บาทของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้สูงอายุ ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินให้ดำเนินการตามนี้นะคะ เพราะว่ากรมบัญชีกลางแจ้งเป็นหนังสือออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้รับการจ่ายเงินย้อนหลัง แล้วก็ในรอบประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จะเริ่มจ่ายให้ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ